จานเด่นของเขาที่นี่คือแฮ่กึ๊นใส่กุ้งเยอะแล้วก็ทอดด้วยแป้งกรอบ ต้มยำกุ้งฮะน่าจะเด้งๆเลยนะกุ้งเพราะไอ้ตัวเป็ดรมควันที่ทำให้ผมมาเปิดโลกได้มากมายหลากหลาย ร้านก็เป็นเรือนแพฮะโด่งดังที่สุดคือเมนูจ้ำบ๊ะฮะ ลุงว่าจะพาไปกินของหวานของหวานเขาเรียกจ้ำบ๊ะนี่ฮะนี่เรือนแพ แต่ ปิดครับ โอ้น่าเสียดายครับทริปนี้ลุงจะไปแปดริ้วเพราะว่าคราวที่แล้วมาเนี่ยยังกินไม่ครบเลยมีบางร้านมาแล้วมันปิดไปนี่มันก็บังเอิญวันก่อนพรรคพวกเนี่ยส่งอกเป็ดรมควันมาให้ลุงลอง ซึ่งลองกินแล้วเออมันอร่อยลุงก็เลย search เข้าไปดูว่าเออมันเป็นยังไงปรากฏโรงงานแค่อยู่แปดริ้วฮะพอโรงงานอยู่แปดริ้วลุงก็ลองติดต่อเข้ามาดูว่าจะขอดูโรงงานหน่อยว่ามันทำยังไงถึงได้อร่อยไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงตลาดบางคล้าครับซึ่งเป็นร้านอาหารเก่าแก่เรียกว่าคู่บ้านคู่เมืองของแปดริ้วและบางคล้าเลยคือร้านเถ้าแก่ชื้อร้านเนี่ยลุงกินมาประมาณน่าจะสักเกือบห้าสิบปีจานเด่นของเขาที่นี่คือแฮ่กึ๊นซึ่งอร่อยมากแล้วก็สามารถซื้อเก็บไปเป็นของฝากได้โดยที่เขาจะให้ส่วนผสมของแป้งกับแฮ่กึ๊นไปทอดเองอร่อยจริงๆแล้วเราลองมากินกันเลยฮะร้านของเถ้าแก่ชื้ออยู่ในตลาดบางคล้าเลยนะฮะแปดริ้วครับ อันนี้นะฮะคือถ้ามาเนี่ยทุกคนต้องสั่งนะแฮ่กึ๊นหมูแดงกระเพาะหมูต้มยำกุ้งนะฮะราคาตามนี้เลยเดี๋ยวลองมาดูกัน ได้กินสักทีนึงตอนนี้อย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำคือแฮ่กึ๊นที่เนี่ยใส่กุ้งเยอะแล้วก็ทอดด้วยแป้งกรอบใครมากินแล้วต้องซื้อกลับบ้าน แป้งเขาจะกรอบหอม อันนี้เป็นหมูแดง ซึ่งก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งของทางร้านเขาฮะน้ำแบบบ้านๆ หอมฮะ ก็ออกหวานหอมถามว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่าเหมือนตอนที่เราเรียนหนังสือโรงเรียนแล้วไปกินข้าวหมูแดงมันจะอร่อยประมาณอย่างนั้น <coughs> นุ่มอันนี้คือเป็นกระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายเป็นออกขลุกขลิกน้ำแดงฮะทำให้เจริญอาหารได้อีกเลยครับ ผักกาดดองเนี่ยไม่เปรี้ยวจนเกินไป รสชาติกำลังดีกระเพาะหมูก็ไม่เหนียวกรุบกรอบรวมๆแล้วถือว่าอร่อย อันนี้ก็เป็นเมนู signature อย่างหนึ่งของทางร้านเลยคือต้มยำกุ้งฮะ แล้วกุ้งตัวกำลังดีอ่ะ น่าจะเด้งๆเลยนะฮะกุ้ง ไข่กุ้งนะ มันกุ้งลอยฟ่องเลยฮะ คือรสชาติมันเปรี้ยว แต่ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ด กลมกล่อมหอมฮะ ถือว่าอร่อยเลย ครับ ในที่สุดแฮ่กึ๊นต้องเอากลับบ้าน เพราะที่บ้านชอบมาก เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง นี่ครับ ซื้อกลับบ้านนะฮะ นี่ครับ
อันนี้วิธีทำนะคะ
นี่คือวิธีทำฮะไม่ยาก
จ้ะ
ก่อนอื่นให้ดูอะไรคือเนี่ย
มีน้ำแข็งแช่เย็นกันเสีย
น้ำแข็งครับ กันเสีย
ค่ะแล้วก็แฮ่กึ๊นหนึ่งแพ็คห้าเส้นนะคะ
แล้วก็ แหกคือ ห้าเส้น แป้งอันนี้นะไม่ไม่ต้องผสมน้ำ
ค่ะ ไม่ต้องผสมแล้วค่ะเขาผสมแล้วคนไปเลย
ไม่ผสมนะผสมเรียบร้อย
ค่ะ
เอาแฮ่กึ๊นเนี่ยชุบแป้ง เอาลงไปทอด ตอนนี้เนี่ยร้านเปิดกี่โมง
สิบโมงเช้าค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
ตอนนี้จะปิดเร็วหน่อยเพราะว่าช่วงโควิด ปิดประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก็ปิดแล้ว
แล้วค่ะ แต่แต่ก่อนนี่ปิดสองทุ่มค่ะ
อ๋อ แล้วหยุดวันไหนครับ
ไม่หยุดเลยหยุดเฉพาะวันตรุษจีนศาสตร์จีนค่ะ
ถ้าใครมาแปดริ้วมาไม่ถูก
โทรมาก่อนก็ได้ค่ะ
นี่เลยครับ ตามนี้เลย รับรองไม่ผิดหวังครับ ครับ ในที่สุดลุงก็มาแปดริ้ว แล้วก็อยากเห็นสิ่งที่ลุงอยากจะรู้ อกเป็ดรมควัน แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากโรงงานดีครับ นี่ครับ ผู้จัดการโรงงานของเรานะครับคุณสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมปิยพันธ์ผู้จัดการโรงงานบริษัท Duckking ครับ
ครับและน้องนี่คือฝ่ายบริการ
ประกันคุณภาพ
ประกันคุณภาพ
ประกันคุณภาพนะ ที่เนี่ยเราใช้เป็ดมาจากที่ไหนฮะ
เป็นเป็ดที่เราคัดสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เชอรี่วัลเล่จากต่างประเทศนะฮะเลี้ยงด้วยระบบฟาร์มปิด
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือทำตั้งแต่ต้นน้ำเลยตั้งแต่ลูกเจี๊ยบยันปลายน้ำ
ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ
ผมจะขออนุญาตให้ผู้จัดการพาผมไปดูในส่วนผลิต ว่ามีที่ไหนอะไรยังไงบ้างดีไหมฮะ
ยินดีครับเชิญลุงอ้วนเลยครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตรงนี้นะครับ แล้วเป็นยังไงฮะอันนี้เป็ด
หลังจากที่ลดอุณหภูมิทราบเสร็จนะคะ ก็จะแขวนขึ้นราวนะคะ เพื่อไปคัดไซส์ต่อค่ะ อันนี้จะเป็นการผ่านเครื่อง Metal Detector ค่ะ
เป็นเครื่องสแกนโลหะในตัวเป็ด
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องชำแหละค่ะ
ห้องชำแหละตัดแต่ง
ค่ะแยกชิ้นส่วนแต่ละ part ออกสายพาน
อ๋อแยกขาแยกปีกแต่ละโซนไปทุกอย่างทำเป็นระบบรวดเร็วนะฮะ
หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูการจัดเก็บกันค่ะ
โอ้โห อาณาจักรของ Duckking เป็ดที่ส่งออกมากที่สุดนะ
ใช่ค่ะ
อุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิลบสิบแปดองศา
หนาวมากฮะอุณหภูมิตอนนี้คือลบสิบแปดองศานะฮะอันนี้คือเก็บชิ้นส่วนเป็ด
ของ Duckking ค่ะ
ของ Duckking เสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้ลงออกมาจากห้องอีกฝั่งหนึ่งที่เขาตัดแต่งมาเรียบร้อยและอันนี้เป็นเครื่องอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นเครื่อง inkjet นะคะ จะเป็นเครื่องที่เราฉีดน้ำปลายหรือน้ำที่เราปรุงแล้วเข้าไปในอบ
อ๋อ แล้วจากนี้จะไปไหนต่อนะ
ไปชุบควันน้ำค่ะ จะเป็นกลิ่น smoke อะค่ะกลิ่นควัน
หลังจากแขวนแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเข็นเข้าห้องอบ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาอบอีก
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงเป็นอันเสร็จพิธี
เป็นการเสร็จพิธีอบ
เข้าไปแพ็กเกจ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ครับหลังจากเรารอมาสองชั่วโมงนะเตรียมพร้อมฮะ โอ้โห กลิ่นฮะกลิ่นกลิ่นมาเลยสวยสวยจริงๆฮะแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆมาได้กลิ่นตรงนี้อย่างไรฮะห้องนี้เนี่ยได้เห็นแล้วรู้สึกว่าทานแล้วสบายใจด้วยอร่อยด้วยขั้นตอนการทำแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐานเลยนะ
ค่ะ
นะหลังจากบรรจุแล้วใส่ซองถุงพลาสติกแวคคัมเพื่อให้เป็นสุญญากาศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเอาไปไหนต่อ
เราจะไปฟรีซค่ะ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะพร้อมขาย
เสร็จแล้วค่ะ
กินได้แล้ว
กินได้แล้วค่ะ
ขอ
อ๋อ ได้ค่ะ
ลองสักชิ้นหนึ่งเถอะ
อ๋อ ค่ะ
ครับหลังจากออกมาแล้วนี่ลงคว้ามาชิ้นหนึ่งอดใจไม่ไหวครับเล่นกันอย่างนี้เลยนะฮะ นุ่มหอม อร่อยรสชาติเข้มข้นดีมากเลยฮะ หลังจากที่เราดูโรงงานอะไรมาเรียบร้อย ที่เนี่ยเขามี shop ให้เราดูให้เราเลือกกลับบ้านสำเร็จรูปนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน shop ตะกี้ผมนัดกับเชฟไว้แล้วเดี๋ยวลองไปดูครับเชฟมาพอดีครับสวัสดีเชฟน้อยสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีอีกครั้งครับผม
นี่ครับเชฟน้อยเป็น Exclusive Chef ปรุงรสปรุงความอร่อยให้กับ Duckking เรียกว่าระดับแนวหน้าของเมืองไทยป่ะแล้วมีอย่างนี้มีขายทั่วไปใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับมีทุกอย่างของเป็ดเลยสะดวกสบายเวลามาที่นี่นะ
นี่ครับ เรียกว่ามีทุกชนิดผลิตภัณฑ์ของเป็ดผมจะมาหานี่ครับ
ใช่ครับผม
อกเป็ดรมควันขอซื้อกลับบ้านไปเลยให้
ได้ครับ
ที่บ้านกินป้าแกกินแล้วแกเพ้อแกบอกแกอยากกินอีก อันนี้ก็เป็น shop ที่อยู่ติดกับร้าน อันนี้เป็น cafeteria นะเชฟบอกว่าเพียงแต่ถ้าอยากจะทานผลิตภัณฑ์อะไร ซื้อมามาทำให้ ที่เห็นทั่วๆไปมันก็จะมีแค่อกเป็ดนะแต่ที่ผลิตภัณฑ์เข้าหลากหลายมาก เมนูเป็ดเนี่ยนะผมชอบมากๆเลย
ส่วนตัวน้อยเองอ่ะก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ไม่ชอบทานเป็ดและกลัวกลิ่นแต่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บทุกวันเนี้ยเปลี่ยนทัศนคติแล้วหันมากินมันเราเริ่มรู้แล้วว่าเทคนิคการทำยังไงให้เป็ดอ่ะมันสามารถกินได้และอร่อยอร่อย
เพราะว่าเป็ดนี่ถ้าใครทำไม่เป็นนะสาบแน่นอน
สาบแน่นอน
โอเคเดี๋ยวเรารอ
ครับผม รอสักครู่นะครับ ครับร่วมเดินทำใจดีไหมครับลุงอ้วนดูสิ
น่ากินจริงๆทุกเมนูเลยเพราะไอ้ตัวเป็ดลมควันตัวนี้เท่านั้นเองที่ทำให้ผมมาเปิดโลกของเป็ดได้มากมายหลากหลาย อร่อยจริง
นอกจากตัวนี้เป็นพระเอกเรามีพระเอกก็จะต้องมีนางเอกลุงอ้วนจ๋าตัวนี้เลยครับผมน่อง
อันนี้คือน่องเป็ดเยอรมันซึ่งมันเหมือนกับขาหมูเยอรมันรสชาตินั้นแต่มันคือเป็ดนะและกินง่าย เนื้อนุ่ม หอม หนังกรอบเรียกว่ากินแล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับอันนี้คือเป็ดสวรรค์ คือลุงอยากจะบอกนะ
ครับ
ว่าเป็ดเนี่ยคือกินแล้วมันก็ไอคือเป็ด texture มันธรรมดาของเป็ดอยู่แล้วคือเนื้อเป็ดกลิ่นแต่ความอร่อยเนี่ยผมว่าอยู่ที่ฝีมือ
ครับ ขอบคุณครับ
ของผู้ปรุงและของเชฟที่รู้สึกว่าจะปรุงแต่งอ่ะให้ได้ดีและอร่อยซึ่งยากมากเพราะเป็ดมันมีกลิ่นเฉพาะตัว
ใช่ครับ
อร่อยมากเลยฮะอันนี้คือตูดเป็ดพูดอย่างไม่ต้องกักเลยมันน่ากินจริงๆครับตูดเป็ดหรือภาษาเชฟเขาบอกว่า duck tail ไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณครับ
กับเมนูหลากหลายวันนี้ลุงได้ลองทุกอย่างครับผลิตภัณฑ์ของ Duckking เนี่ย บอกเลยว่าสุดยอด
ขอบคุณครับ
คิดว่าถ้ากลับกรุงเทพก็คงหาซื้อที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่ถ้าไม่มีคงต้องซื้อทางออนไลน์
ครับผม
ขอบคุณมากครับเชฟ
ขอบคุณมากครับ
โอเคเราก็ได้ของอร่อยอร่อยติดไม้ติดมือกลับไปบ้านไปฝากป้าเขาอีกอย่างครับเดี๋ยวเอาไปทำให้ป้ากินกัน วันนี้เราก็ตะเวนกันมาทั้งวันแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมาแวะหาร้านชิลๆกันริมแม่น้ำบางปะกง ร้านก็เป็นเรือนแพฮะแล้วเขาก็ทำอาหารตามสั่งเล็กๆน้อยๆแต่ที่โด่งดังที่สุดคือเมนูจ้ำบ๊ะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นเรือนแพจริงๆฮะเรือนแพที่ว่าลอยอยู่ในน้ำไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกิมมิคอะไรฮะคนอาศัยจริงๆกินนอนอยู่ที่นั่นฮะแล้วก็มีบ้านเลขที่ถึงแล้วครับในเนี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เราเข้าถึงบริเวณวัดแล้วเป็นลานจอดรถของวัดฮะแล้วเราก็เดินไปที่ริมแม่น้ำกันเลยครับ นี่แหละครับคือเรือนแพ ที่โด่งดังในโลกโซเชียลคือถ้าใครมาแปดริ้วก็จะมานั่งชิลๆที่นี่ ในเรือนแพหลังนี้ครับ มาแล้วครับนี่ครับ ที่เขาเรียกว่าจ้ำบ๊ะนะหรือขนมปังนมน้ำแดงก็เรามาก็ร้อนๆก็เชิญได้เลยที่แพ วัดแหลมใต้ มันเป็นขนมปัง ใส่น้ำแข็งใสน้ำแดงนมแต่ที่เขาเรียกจ้ำบ๊ะไม่ทราบทำไมเขาถึงเรียกจ้ำบ๊ะครับ แต่ว่าตอนเด็กๆ อยู่บ้านนอกนี่แหละก็เคยมาทานเรือนแพหลังเนี่ยตอนเด็กๆลุงเคยมานอนนะฮะก็คือเจ้าของเรือนแพคนแรกเนี่ยเป็นญาติกันสมัยก่อนเป็นร้านขายของชำซึ่งถือว่าโอเคครับก็กลับมาเยี่ยมเยียนกันอีกครั้งหนึ่งที่ เรือนแพริมแม่น้ำบางปะกงในวัดแหลมใต้ครับ นี่ครับคือเป็นเจ้าของเรือนแพรุ่นนี้ซึ่งอยากจะทราบว่าเรือนแพเนี่ยกี่ปีแล้วเรือน
คิดว่ามันประมาณเกือบสองร้อยปีแล้ว
แพเรือนนี้เกือบสองร้อยปี
ใช่เพราะว่าเจ้าของเดิมนะ คนนั้นนะอายุตั้งร้อยนะ
สองร้อยแหละ
ร้อยหนึ่งละแล้วแกอยู่มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่
อ่า อ่า
พ่อแม่ไปเท่าไหร่แล้วสมัยก่อนที่แพเยอะ
น้อย ใช่เป็นร้อยเลยแล้วมีบ้านเลขที่แล้วตอนนี้เหลือเหลือกี่แพเหลือแพเดียว
จ้า อ่า เหลือแพเดียว
แพเดียวที่มีบ้านเลขที่อยู่ทุกวันนี้ใช่มันก็ดีขายดีเนี่ยนะ
จ้า ก็ขายไปตามภาษาเราอายุเยอะแล้วก็ขายไปตามภาษาของเรา
ขายเออ ได้อยู่อนุรักษ์กันไว้
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็วันนี้ก็มาแปดริ้ว แวะร้านนี้ก่อนกลับกรุงเทพนั่งกันชิวๆในฉะเชิงเทราก็ในแปดริ้วเนี่ยก็มีที่นี่ที่เดียวหาไม่ยากครับเข้ามาในวัดแหลมใต้ก็เจอร้านนี้ครับคลิปหน้าจะไปกินอะไรหรือที่ไหนเดี๋ยวลองตามมาดูเจอกันแน่ครับ